สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีมื้อหลังสงกรานต์เด้อจ้าพี่น้อง สงกรานต์ไปเที่ยวไสมาน้อ ขอให้พี่น้องซุ่มเย็นมีแต่ความสุขเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กระถินน้อยจะมาเฮ็ดเมนูหมกปลาซิวสู่กินจ้า เป็นปลาซิวหางแดงจ้า พอดีไปย่างตลาดเนาะค่ะ โชคดีได้ปลาซิวหางแดงมาก็จะมาหมกใส่ใบตองหอมๆเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีพริกแห้ง มีตะไคร้ หัวหอมแดง กระเทียมเด้อจ้า ที่จะใส่ลงไปในหมกเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาพริกหอมแดงกระเทียมมาตำก่อนจ้า ตะไคร้นี่ก็ตำไปนำกันเลยค่ะ ตำแบบท่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราจะตำเครื่องแบบบุบๆพอจ้า แบบว่าเฮ็ดพอให้มันแบบว่ามีรสชาติแบบว่าความเผ็ดจักหน่อยนึงเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อแนวกินร้านพ่อน้อยซอยเดิมก่อนจ้า มื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมก็ยังมีสินค้าหลากหลายคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องคนใดสนใจโทรมา 065-490-4232 เด้อจ้าเด้อ กลับมาหมกปลาต่อจ้า ปลาซิวหางแดงนี่เพิ่นจะมีเอกลักษณ์ที่สำคัญคือจะบ่มีความขมเนาะจ้าพี่น้อง จะรสชาติแบบว่าหอมๆมันๆจ้า แบบว่าหมกกินได้ทั้งโตบ่มีความแบบว่าขมขี้ปลาซิวอีหยังที่เราเคยกินเนาะจ้าเนาะ เราก็ไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อย ซื้อมานี่50บาทจ้าพี่น้อง แล้วเราก็มาใส่เครื่องที่ตำไว้ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสน้ำปลาแดกนัวๆเนาะจ้ะ ปลาซิวตัวนี้มันจะค่อนข้างแบบว่ามีราคาแพงกว่าปลาซิวอย่างอื่นเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันหาค่อนข้างยากเนาะ แล้วก็รสชาติมันจะค่อนข้างดีกว่าอย่างอื่นจ้ะ ทีนี้พอเราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะคนให้ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่สะดวกที่จะหมกใบตอง สามารถหมกใส่หม้อใส่กระทะได้เนาะค่ะ หยอดน้ำจักหน่อยเนาะ อันนี้เราก็จะใส่ผักอีตู่ค่ะ เด็ดๆๆขยี้ลงไปเลยจ้า จะได้หอมๆเนาะ แล้วก็ใส่ที่ขาดบ่ได้สำหรับหมกปลาซิวก็คือผักอีตู่แล้วก็บักพริกลูกโดดจ้าพี่น้องใส่ลงไปเลย ถ้าผู้ใดแบบว่าอยากได้แบบว่า หอมคักๆอยากได้เครื่องแกงแบบละเอียดจั่งซี้ก็ตำซอยตะไคร้ บางๆแล้วก็ตำให้ละเอียดเด้อจ้า อันนี้กระถินน้อยมักประมาณนี้เนาะ พอคนไว้เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเตรียมใบตองจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะใส่ส่วนของหางตองเนาะ มันจะได้เป็นหมกใหญ่ๆ จะเฮ็ดหมกเดียวเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดกินหลังแบบว่ามื้อสงกรานต์นี่ล่ะค่ะ <laughs> ช่วงสงกรานต์ก็ไปหาเล่นบะแลแต่แต่ไปหาเลาะทางนั้นทางนี้ฮอดบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนคือเก่าเนาะค่ะ ผู้ใดกำลังเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ กลับขึ้นมาใบตองเป็นหยังคือต้องเอาไปลนไฟว่าติปกติแล้วถ้ามันช่วงมีแดดเราก็สิไปตากแดดให้มันอ่อนเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีแดดเราก็ไปลนไฟเพื่อให้ใบตองมันอ่อน ถ้าเราบ่ลนไฟใบตองมันแข็งนะเวลาเราเอามาห่อมาหมกนะมันจะแตกเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะรั่วออก แต่ถ้ามันอ่อนแล้วมันจะบ่แตกจ้ะ ใส่ปลาซิวที่เราผสมเครื่องลงไป จากนั้นเราก็ทำการห่อค่ะ ห่อหมกงามที่สุดก็แม่นกระถินน้อยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> มาเละเป๊ะเป็ดไปค่ะพี่น้อง ก็ห่อเฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะ ให้มันแบบว่าสามารถอยู่ได้โดยที่บ่รั่วบ่เหี่ยออกจ้ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้เลย แล้วเราก็เอาไม้กัดมากัดมันไว้จักหน่อยนึงจ้ะ เพื่อไม่ให้ใบตองมันเงิงขึ้นนะคะ <laughs> บ่ให้มันเปิดขึ้นเนาะจ้ะ พี่น้องได้กินหยังเนาะจ้ามื้อนี้ถ้าผู้ใดบ่ยังได้มีแนวกินนี่มาเอาหมกปลาซิวนำกระถินน้อยไปกินเด้อจ้า นี่เฮาก็ดังไฟไว้ท่าเรียบร้อยแล้วก็เอาหมกไปข้างเนาะค่ะ วิธีข้างห่อหมกเฮาก็เอาทางที่แบบว่าบ่แม่นทางไม้กลัดนั้นลงไปก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็รอจนกว่ามันแบบว่าบ่มีเสียงฟดนะคะ เริ่มแบบว่าเสียงฟดมันหายแสดงว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วเฮาจั่งเปลี่ยนจั่งพลิกทางเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาพลิกทางเร็วเดี๋ยวน้ำมันจะเหี่ยออกทางนั้นหมดค่ะ น้ำนัวน้ำนัว เฮาก็ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยใจเย็นๆจ้าพี่น้องหอมแห้งจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกว่าสิได้กินก็ค่ำแล้วจ้าพี่น้อง ใช้เวลาในการย่างการหมกประมาณ30นาทีจ้าเพราะว่าแบบใส่ไฟอ่อนแล้วก็ค่อยๆให้มันสุกโหมเข้าข้างในเนาะ นี่มาลุ้นกันค่ะว่าหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดบ่มีปลาซิวหางแดงคือกระถินน้อยก็ใส่ปลาซิวอย่างอื่นก็ได้เด้อจ้าเด้อแต่ว่าคันผู้ใดเห็นปลาซิวหางแดงให้ฟ้าวซื้อมากินจ้าเพราะว่ามันแซ่บแฮง เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องจกข้าวเหนียวร้อนๆมาค่ะว่าแต่นี้ มากินกับหมกปลาซิวร้อนๆผู้ใดมาแต่กรุงเทพไปเฮ็ดงานหลายปีเห็นเมนูนี้ก็สิแบบว่าใจสิหลุดสิขาดนำอยู่แน่เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวไปกินข้าวก่อนนี่ค่ะได้ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆไอห่วยๆมาค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะกินเพื่อทุกคนนะจ้า